จากกรณีดราม่าของไอดอลสาวชื่อดังพิมฐา ฐานิดานะคะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่จากพื้นที่สีแดงนะคะอย่างกรุงเทพแล้วไม่ยอมกักตัวจนทำให้ชาวเน็ตนั้นจับตามองแบบไม่คลาดสายตาเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะสาวพิมฐาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการโพสต์ยอมรับผิดและขอโทษเตรียมเยียวยาผู้ประกอบการนะคะหวังชดใช้ในสิ่งที่ทำแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวเนี่ยยังไม่จบลงง่ายๆนะคะเมื่อชาวเน็ตตาดีดันเห็นข้อความที่สาวพิมฐานั้นโพสต์เขียนนะคะมีคำผิดนะคะมีคำว่าพี่มาแทนที่ชื่อของตัวเองอยู่หลายครั้งจึงทำให้เป็นที่จับสังเกตนะคะว่าพี่ที่พูดถึงในข้อความนั้นเป็นพี่ไหนหรือว่าใครนั้นช่วยเขียนบทนี้ขึ้นมาหรือเปล่า
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวเน็ตอีกฝั่งของสาวพิมฐาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ช่วยกันยกใหญ่เลยว่าพิมฐาอาจจะตั้งใจเขียนว่าพิมพ์ก็ได้แต่แป้นเนี่ยมันขึ้นอัตโนมัติเป็นคำว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือเรื่องจริงนะฮะก็คงต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงกันอีกทีหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ